อีก 40 เนี่ยนะ อ่ะ มาเอาเก้าอี้นะท่าน เออ มันมีทั้งหมด 80 เพิ่นว่า เราเอา 40 เผื่อแล้วเนาะ มืดตึ๊บเลย พี่น้องเอ้ย ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านนี่ติดไฟแล้วล่ะ จักหลอดแน่ <laughs> มืดหลาย เราไปได้บ่ 40 เนี่ยครับ ได้อยู่เนาะ
เลย 50 ก็ได้
เออ เอาเยอะเกินนะ เดี๋ยวมันหายของเขานะ ว่าคนมันไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นดอก เท่าไหร่แล้วนี่ เอ๊ะ 30 แล้ว เอา 40 ก็พอเนาะ จะเอาห้าเลยบ่
ห้าเลย
เอาห้าก็ห้าไป โอ้ มันน่าจะเหลือนะห้านะ คนมันไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นนะ
พ่อเขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเอากี่ตัว
แล้วพ่อบอกเอา 30 เราเล่นใหญ่ไปเลยเหรอ เอา 50 ไปเลยทั้งนั้น เออ ไป อิน 50 เด้อ เอาทวงแบบว่าเอาไป เออ เนาะ ต้องนี่ 30 บัตตะกะเธอ 50 ไป โอ้ย กว่าทวงแจลกว่าในเนื้อลบ
พอดีเลย ถ้าใส่ได้ก็เอาไป ถ้าใส่ไม่ได้ก็
เยอะ เยอะ นะ ปกตินั่นนะเบะนะ เกิน 50 น่าจะเหลือๆ เดี๋ยวรอดู ปีนี้ 50 ปีหน้าค่อยแก้ไข ขาดเหลือ เออ ไป กลับ เอามาถึงบ้านแล้วทุกท่าน ไปเอาเก้าอี้มา พ่อบอกให้เอามา 30 เราเล่น 50 ไปเลย โอ้ นี่ทุกท่าน ถึงแม้จะอายุเยอะก็ยังไหวอยู่ <laughs> เออ สีไหนมันก็น่าจะเท่ากันละมั้ง มันมีด้วยบอกสีแดงหนักกว่า
เราก็มีเนี่ย เรามีตัวดูไว้นั่นนะ เดี๋ยวคืนเขาหมดนะ
เออ เขาเขียนไว้อยู่ เขาเขียนไว้ว่าหมู่ 3 อยู่ทุกตัวอยู่
เนี่ย สีแดงหนัก
กลับมาถึงบ้านแล้วทุกท่าน รถคันนี้เวลาจะขี่ไปไหนมาไหนก็ต้องทำการถอดแบตนะ แล้วก็ชาร์จเอาไว้นะทุกท่าน เพราะว่ามันแบตเสื่อมแล้ว แบตรถคันนี้เสื่อมนะท่าน เมื่อกี้ก็กว่าจะสตาร์ทออกไปได้ก็ต้องชาร์จก่อน ชาร์จประมาณ 5 นาทีถึงจะสตาร์ทได้ จะไปไหนมาไหนก็ต้องชาร์จไว้ 5 นาทีนะ ชาร์จ 5 นาทีถึงจะสตาร์ทติดนะท่าน ไม่งั้นก็ไม่ติด พี่น้องเอ้ย รถก็มีแต่แนว แบตเสื่อมนะท่าน คันนี้ ยังไม่มีเงินเปลี่ยน เอาไว้ก่อน ถอดแบตออกนะท่าน ชาร์จไว้อย่างนี้แหละทุกท่าน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาถอด เพราะรถคันนี้แบตมันเสื่อม แบตมันเสื่อมมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ชาร์จเต็มนะ พอชาร์จเต็มปุ๊บก็แป๊บเดียวมันก็จะหมด แป๊บเดียวก็หมด เวลาผมจอดเนี่ยผมถอดแบตมันออกนะ ผมไม่ได้ใช้นะทุกท่าน เวลาจอดคือถอดแบตออก นะ ทีนี้แบตมันเสื่อม มันก็เวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องจอดชาร์จก่อน ไว้ง่ายเวลาจะสตาร์ทเครื่องต้องชาร์จก่อน 5 นาที ต้องพกที่ชาร์จนี่ไปด้วย เวลาไปไหนมาไหนนะ เออ ต้องพกที่ชาร์จไปด้วย หรือไม่ก็ห้ามดับเครื่องนะ เออ เอา ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ดีครับ